ม้าเจ๊กเป็นกุนซือหนุ่มที่ติดตามขงเบ้งมานาน ม้าเจ๊กเป็นน้องชายของม้าเลี้ยงช่วยขงเบ้งวางแผนการรบมีความชอบหลายครั้ง ก่อนที่พระเจ้าเล่าปี่จะสิ้นพระชนม์ได้ถามขงเบ้งว่าท่านขงเบ้งท่านว่าม้าเจ๊กผู้นี้ท่านเห็นเป็นเช่นไร ขงเบ้งตอบว่าเป็นคนที่อัจฉริยะที่สุดในโลก แต่พระเจ้าเล่าปี่ปฏิเสธและเตือนขงเบ้งว่า ม้าเจ๊กเป็นคนที่พูดเกินจริงใช้ทำงานใหญ่ไม่ได้ท่านพึงระวัง ม้าเจ๊กเป็นผู้ที่แนะนำขงเบ้งว่าเมื่อจับตัวเบ้งเฮกแล้ว ให้ปล่อยตัวทุกครั้ง จนสามารถเอาชนะใจเบ้งเฮกและชาวเผ่าม่าน และม้าเจ๊กผู้นี้ยังเป็นผู้คิดอุบาย ที่จะยุยงพระเจ้าโจยให้ระแวงสุมาอี้ จนสุมาอี้ถูกปลดจากตำแหน่งไปพักใหญ่ก่อนที่จะได้คืนตำแหน่งในเวลาต่อมา เมื่อครั้งที่ขงเบ้งนำทัพบุกกีสารม้าเจ๊ก ต้องการสร้างความชอบจึงอาสาไปรักษาเมืองเกเต๋งซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญโดยเอาชีวิตของตนเองเป็นประกัน ซึ่งก่อนออกรบขงเบ้งกำชับให้ม้าเจ๊กตั้งค่ายคร่อมทางเข้าเมืองเกเตงแต่ม้าเจ๊กไม่ฟังคำขงเบ้งถือตัวเองว่าชำนาญพิชัยสงคราม เลยถูกสุมาอี้ตัดทางลำเลียงน้ำและจุดไฟเผาทำให้แตกพ่ายเสียเมืองเกเตงจึงถูกขงเบ้งสั่งประหาร เมื่อได้ประหารไปแล้วขงเบ้งร่ำไห้ บรรดาขุนนางและนายทหารปลอบขงเบ้งว่าท่านอย่าได้เสียใจไปเลย คนทำผิดถูกประหารก็เห็นชอบแล้ว ขงเบ้งตอบว่าข้าพเจ้ามิได้เสียใจที่ประหารม้าเจ๊ก แต่เสียใจตัวเองที่ครั้งพระเจ้าเล่าปี่ก่อนสวรรคตได้เตือนถึงเรื่องม้าเจ๊กแล้ว แต่ตนไม่ฟังเองจึงเสียการใหญ่